หักเหลี่ยมโหด กัมพูชาอาจต้องฝันสลาย เมื่อโครงการเมกะโปรเจกต์ขุดคลองออกอ่าวไทย เจอกับอุปสรรคใหญ่ หลังเวียดนามผุดโครงการถมทะเลสร้างถนน ขวางเส้นทางเดินเรือกัมพูชาเต็มๆ สวัสดีครับพี่น้อง แอดและทีมงานได้ตั้งข้อสังเกตจากสิ่งที่กัมพูชากระทำต่อประเทศเพื่อนบ้าน โดยไม่สนใจที่จะเจรจาหรือชี้แจงผลกระทบใด ๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้าน หวังเพียงว่าจะเอาผลประโยชน์อย่างเดียว จะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศกัมพูชา เมื่อเวียดนามถมทะเล เรามาลองวิเคราะห์กันดูครับ ฝากติดตามกดใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะครับ พี่น้องครับ โครงการเมกะโปรเจกต์ขุดคลองออกอ่าวไทยของกัมพูชา ที่มุ่งหวังจะพัฒนาเส้นทางการเดินเรือสู่ทะเลอ่าวไทยของกัมพูชา อาจต้องเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญ หลังจากที่ประเทศเวียดนามได้เปิดตัวโครงการถมทะเลเพื่อสร้างถนนใหม่ ซึ่งส่งผลกระทบต่อเส้นทางเดินเรือของกัมพูชาโดยตรง โครงการก่อสร้างของเวียดนามนี้ มีจุดประสงค์เพื่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจ และเชื่อมต่อการคมนาคมระหว่างเมืองชายฝั่ง และพื้นที่อื่น ๆ ในประเทศ อย่างไรก็ตาม มีการเตือนว่าการพัฒนาเหล่านี้อาจขัดขวางเส้นทางเดินเรือของกัมพูชา ซึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อการค้าระหว่างประเทศ และอุตสาหกรรมการประมงในพื้นที่ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินเรือได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ต่อเศรษฐกิจของกัมพูชา และเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการหาทางออกที่เหมาะสม เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศในระยะยาว การพัฒนาในภูมิภาคนี้จะต้องมีการอภิปรายและการประนีประนอมระหว่างสองประเทศ เพื่อหาทางสร้างความร่วมมือทางการค้า และการพัฒนาที่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตผู้คนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน หรือนี่อาจเป็นไปได้ว่า จุดเปลี่ยนของประเทศกัมพูชาที่อาจเผชิญอุปสรรคใหญ่ หลังจากที่เวียดนามได้ส่งสัญญาณมาแล้วว่า ให้กัมพูชาอธิบายถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อเวียดนามในการขุดคลอง แต่กัมพูชาไม่เคยสนใจที่จะอธิบายหรือหารือใด ๆ เช่นเดียวกันเวียดนามเองก็ไม่สนว่ากัมพูชาจะคิดอย่างไรเช่นกัน ความหยิ่งยโสของพ่อลูกตระกูลฮุน อาจเป็นจุดจบของประเทศกัมพูชา การสร้างถนนนี้ส่งผลอะไรกับเวียดนาม เวียดนามกำลังถมทะเลสร้างถนนเชื่อมไปยังเกาะฟูกวก ระยะทางประมาณ 47 กิโลเมตร เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของเวียดนามที่เกาะฟูกวก ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเวียดนาม ที่สร้างรายได้มหาศาลเข้าสู่ประเทศ และเพื่อให้สะดวกต่อการเดินทางจากเกาะฟูกวกเข้าสู่เวียดนาม โดยไม่ต้องเดินทางโดยทางเรือหรือทางเครื่องบิน นอกจากนี้ยังสามารถส่งสินค้าต่างมากมาย และยังสามารถสร้างท่าเรือรองรับการขนส่งสินค้า เพื่อเข้าสู่ประเทศและการส่งออกอีกมากมาย จากนี้ไปอะไรจะเกิดขึ้น เรามาต่อกันคลิปหน้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ขอบคุณครับ